อาตมาต้องดึงหลวงพ่อไว้ด้วยหลวงพ่อเข่าแข็งแรงมากเลย ถังที่หนึ่งทับหนึ่งของท่านประธานคุณวิชัยคุณโยมปรางรัตน์ ฝ่ายคฤหัสถ์ประธานฝ่ายฆราวาส ระวังนะโยมนิปูนนะ ถังที่สองขอให้ทรัพย์เต็มบัญชี ล้านล้านล้านกันทุกคนเดิน พอดีปูนแห้งก่อนโยมตักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ทางที่สามท่านสสขอให้บ้านเมืองของประเทศไทยเจริญมั่นคงด้วยฐานรากแห่งความสามัคคีของปวงชนคนไทยทั้งประเทศเทิน เป็นพิธีก็พอโยมนะถ้าจะมาทำบุญต่อก็วันละสามร้อยบาทจ้ะ เป็นค่าแรงต่อไปถังที่สี่อุบาสกอุบาสิกาวัดนาคปรกคุณแม่นวลคุณโยมชื่นจีกุลละมงคลเทฐานรากพระพุทธศาสนาพระเจ้าห้าพุทธเจ้าห้าพระองค์ให้เจริญมั่นคงเทิน เอาเชิญคุณโยมปรางรัตน์ชื่อเป็นมงคล กับท่านประธานวิชัยได้วางดอกไม้มงคลก็คือดอก ดาวเรืองจะได้เจริญรุ่งเรืองโยมนะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนใครบูชามากราบไหว้ที่นี่ขอให้รวยทุกคนเทิน โปรยดอกไม้ท่านประธานโยมปรางรัตน์ได้โปรยดอกไม้ โปรยโปรย อ้าวตัวแทนคุณพ่อสุเมธคุณแม่ชลดาน ดารกานนท์ จากประเทศสหรัฐอเมริกาโยมเทถังที่ห้าครบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์โยม นี่ ศรัทธาพละ นี่ อ้าวเอาโปรยดอกไม้ได้เลยให้ท่านประธานวิชัยแปลชื่อดีโยมนะวิชัยแปลว่า ชัยชนะตลอดกาลโยม สาธุ คุณโยมปรางรัตน์ปรางแห่งพระไตรทั้งสามส่วนคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรยให้เจริญ วันนี้ยกเซเว่นมาไว้ที่วัดเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนเถิน โยมจะสิบโมงแล้วจ้า โปรยให้หมดนะโปรยให้หมดนะ โยมที่เหลือทั้งหลายรอรับ ดอกไม้มงคลจากหลวงพ่อนะ ยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันติตโนเอวังตวังวิชัยโย ท่านประธานตามหลวงพ่อไปที่ศาลา ชิตปะลังเกสีเสปทวิพง โยมเอาดอกไม้มาโปรยเอาเงินบาทเหรียญคนละบาทคนละบาทโยนลงไปที่หลุมเลยโยม ทัตติสุนังคันตังสุมังครังสุปาภาตังสุคุณ สุขโนสุโม กำดอกไม้คนละกำโยมแล้วอ่า ไปให้ทุกคน มา